ตัวอย่างของภาพที่บันทึกไว้ได้ขณะที่เสือโคร่งกับลูกของมันกำลังกินเหยื่อหลังจากที่ล่ามาได้และพฤติกรรมของเสือโคร่งอีกหลายตัวภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเป็นหนึ่งในวิธีที่นักวิจัยสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีในการบันทึกจากกล้อง สองร้อย ตัวเพื่อทำการศึกษาวิจัยระบบนิเวศของเสือโคร่งในป่าห้วยขาแข้ง ส่วนนี้เป็นภาพจากสัญญาณดาวเทียมที่สามารถระบุพิกัดของเจ้าโบ๊ทเสือโคร่งเพศผู้สายพันธุ์อินโดไชนีสวัย สอง ปีได้ว่าณเวลานี้กำลังอาศัยอยู่บริเวณขอบป่าห่างจากที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเพียง หก กิโลเมตรเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ถูกนำมาใช้เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของเสือโคร่งหรือการจับสัญญาณจากคลื่นวิทยุกับตัวส่งสัญญาณคอลล่าหรือปลอกคอที่ติดตั้งอยู่กับตัวเสือก็เป็นอีกวิธีที่สามารถจับความเคลื่อนไหวของเสือได้แม้จะอยู่ในพื้นที่ป่าลึกหรือเป็นพื้นที่ที่มีความสูงเกือบ ห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางก็ตามทั้งหมดเป็นวิธีการที่กำลังถูกนำไปใช้เป็นต้นแบบในการวิจัยด้านเสือของ สิบสาม ประเทศทั่วโลกที่ยังคงมีเสือโคร่งในป่าธรรมชาติหลงเหลืออยู่หลังจากการประชุมไซเตสครั้งนี้เสร็จสิ้นลง
มีการ ติดกล้อง ต้องติดตามพยากรณ์เพื่อจะติดตามพยากรณ์เพื่อจะบอกได้ว่าทุกปีประชากรเสือเป็นไง ไอ้ตัวนี้มันจะลิงก์กับการจัดการในห้วยขาแข้งว่ามีการป้องกันได้ดีไหมถ้าป้องกันไม่ดีเนี่ยประชากรเสือมันจะลดเพราะว่า คนเนี่ย จะมุ่งที่จะล่าเสือเราจะใช้ตัวเสือเป็นหลักในการตัวชี้วัดว่าการจัดการ การจัดการประชากรของเสือในพื้นที่อนุรักษ์เป็นไง
ประชากรเสือในป่าธรรมชาติของโลกเหลืออยู่เพียง สามพันสองร้อย ตัวอยู่ในป่าของไทย สองร้อยห้าสิบ ตัวเป็นอันดับสองรองจากอินเดียที่มีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวมากที่สุดในป่าห้วยขาแข้ง หกสิบสี่ ตัวและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้จะดูเหมือนว่าเสือในป่าของไทยมีมากแต่ปัจจุบันเสือใช้พื้นที่หากินมากตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรต่อหนึ่งตัวแสดงถึงจำนวนเหยื่อที่อาจยังมีไม่มากเพียงพอจึงต้องมีการเพาะพันธุ์เหยื่อของเสือเพิ่มขึ้นขณะที่โอกาสรอดของลูกเสือเกิดใหม่มีเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการล่าเสือและเหยื่อของเสือก็ยังเป็นอุปสรรคในการอนุรักษ์และเพิ่มประชากรเสือในป่าธรรมชาติ นรเศรษฐ์ ครองบุญเรืองถ่ายภาพ อานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ทีมข่าวมติชนรายงาน